เธอคือเทวดาเทวดา
ตาแกแล้วจัดการ
ลุยเลยลุยเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อได้
สำลีลาออกแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ก็เพราะว่าคนที่พวกพี่ทั้งตีทั้งด่าอยู่เนี่ยเขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
จริง
จริงเด้
เออสิวะนี่ไงนี่หลักฐาน
เน่จะบอกให้ฟังนะเว้ยบัตร ATM อย่างเงี้ยว่าก็มีเว้ย
ของจริง
พี่โมช่วยด้วย เอ้าเอ้ยพี่โมหายไปไหนอะอะไรงี้ใครจะช่วยสำลีอะไอพี่โมบ้า
นี่แล้วไอ้ผู้ร้ายที่หนีไปอ่ะใครจะรับผิดชอบฮะ
เทวดาเก่งๆหล่อๆคนนี้ช่วยรับผิดชอบก็ได้
ผู้กองครับ ผมจับตัวผู้ต้องหาได้แล้วครับ
ดีมากโมขอเปิดตัวนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกทศชาติรักชาติ
คุณตำรวจคะคือเรื่องนี้สำลีอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบาย เอาเบอร์โทรศัพท์มาก็พอเพื่อจะสอบปากคำเพิ่มนะครับแล้วเรื่องมันเป็นมายังไงครับเนี่ย
คือพวกเราเป็นสายลับมือใหม่อะค่ะกำลังทำงานให้กับหัวหน้าที่มีชื่อว่า 007
548252
รู้ได้ไงวะเฮ้ยพวกเราทำใจดีๆไว้อย่าเพิ่งตกใจ สายลับที่ดีต้องไม่เปิดเผยตัวตน วันหน้าเราคงไม่ได้บอกพี่ตำรวจเขาแน่ๆเลย
ใช่ครับคุณตำรวจครับคือหัวหน้าเรา 007 548 252 เนี่ยนะได้ให้โทรศัพท์ที่ติดอุปกรณ์กันการดักฟังไว้ด้วยโดยแลกกับโทรศัพท์ใหม่ๆของเรา
เอามาตำน้ำพริกหนุ่มอะนะเขาเลิกใช้กันแล้ว
เท่านั้นยังไม่พอพวกเรานี่รอบคอบมากเลย วางเงินประกันชีวิตไว้คนละ 5,000 เผื่อเหนียวภารกิจล้มเหลว
สรุปว่าเอามือถือเครื่องใหม่ไปแลกเครื่องเก่าแถมยังต้องเสียคนละ 5,000 ใช่ไหม
ใช่
รู้จักแล้วใช่ไหมคะ
โถโดนมาหลอกแล้วไอ้ไฟเอ้ย
ยังน้องแพทย์เหรอครับ
ก็ไอ้007 548252 เนี่ยมันเป็นพวก18มงกุฎท้องที่เนี่ยนะโดนมาหลอกมาหลายรายแล้ว
ไม่จริง
จริง
เขาขอโทษนะ ที่ทุกคนต้องมาตัวเหม็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเขาอ่ะคิดจะแก้แค้นพี่สำรวมอ่ะขอโทษนะ
พี่ก็ไม่น่ามักง่ายไปเอาโลออนของพลอยใสมาใช้ก่อนเลยอ่ะพี่เองก็ต้องขอโทษพลอยใสนะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
นี่ตัวเอง
แต่จอร์ดอ่ะมีสตินะและรู้จักให้อภัยนะเรื่องทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้นแบบนี้หรอกเขาขอโทษนะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง งุ้งงิ้ง
คิดอย่างนี้ก็ดีแล้ว ทีหลังหัดคิดให้มันเร็วๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
แต่รู้สึกว่าคนที่ทำให้เขาทะเลาะกันโดยดลใจให้เขาคิดวิธีแก้แค้นขึ้นมาเนี่ยก็คือนาย
ก็ใช่ครับก็ใช่แต่ว่า ผมก็เอาอยู่
อย่าเพิ่งแน่ใจ
<coughs> นี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแค่ขอโทษกันก็จบเรื่องใช่ไหมครับ เพราะมันก็แค่พี่สำรวมเนี่ยเอาโรลออนของคุณพลอยใสมาใช้ซึ่งถ้าหากว่าคุณพลอยใสเนี่ยใจกว้างสักหน่อยนึงนะไม่มาคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้วจริงไหม
ก็ใช่
พี่สำรวมก็เหมือนกันนะครับถ้ารู้จักสำนึกนะครับคือไม่คิดที่จะมาแก้แค้นทั้งที่ตัวเองเนี่ยผิดอยู่เต็มๆป่านนี้พี่จอยก็คงไม่ซวยแบบนี้จริงปะล่ะ
ก็ใช่
พี่จอยก็เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเป็นคนที่รู้จักจบนะครับเข้าใจว่าพี่สำรวมกับคุณพลอยใสเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจป่านนี้คุณพลอยใสคงไม่ตัวเหม็นน้ำปลาอย่างนี้
ก็ใช่ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่สำรวมเต่าปลาร้า
โอ้ยน้อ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 ยหน่อยยายพลอยใสปลากระพงดำแล้วน้ำปลา
เฮ้ยนี่อย่าพูดมากเลยไอ้จอร์จเต่าเหม็นทุเรียน
เอา
ตกมกทั้งบ้าน
โอ้โหจริงๆด้วยโอ้โหนี่โอ้ยบ้านนี้อะไรก็ไม่รู้สกปรกสกปรกมันอยู่ไม่ได้แล้วไปเดี๋ยวพวกแข็งแล้ว
ก่อนจะโกรธใครต้องใช้เหตุผลก่อนจะเชื่อคำคนต้องใช้ปัญญา สาธุ
เพราะแกนั่นแหละแกนั่นแหละปลาร้านี่ฉันเนี่ยซื้อโรลออน อ่ะ กับ ครีมอาบน้ำ มาให้คนละขวดนะจ๊ะ ต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกแล้วนะ
งั้นต่อไปนี้ก็เต่าใครเต่ามัน
ใช่ ไม่มีการซ้อนพรมแดนซึ่งกันและกันต่อไปนี้ไปใช้ของใหม่กันได้เลย
สวัสดีครับ ผมสายลับ 007 548 252 ไม่ทราบว่าพวกคุณมีใครอยากเป็นสายลับบ้างไหมครับ
อยากค่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็เอามือถือของพวกคุณที่ใช้อยู่ มาแลกกับมือถือที่ติดเครื่องดักฟังเครื่องนี้สิครับ
แลกเลยแลกเลยอันนี้นี่ค่ะ
แล้วก็เงินคนละ500
โอ้ยสบายสบาย
โอ้โหนี่ดีเลยหมดตัวเลยหมดตัวเลย ไปจัดไป
ดีมากครับ แล้วผมจะติดต่อเรื่องภารกิจกลับมานะครับ
<laughs>
โอ้ยไม่ทันแล้ว
นี่ พี่เอาโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ไปแลกกับเครื่องนี้มาเหรอ
บวกกับอีกเงินคนละ500แค่นี้ก็ได้เป็นสายลับแล้ววะ
โอ้ยนั่นมันพวก18 มงกุฎ
ฮะเป็นนางงามเหรอ
สองเวทีเนี่ยโอ้ยจะบ้าเหรอมิจฉาชีพอะ
ฮะมิจฉาชีพ
500
500คนเลว
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ